สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับผู้ที่เกิดวันอังคาร โดยจะเป็นรอบคำทำนายช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องเราต่อไป และตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาคุณวันอังคารเนี่ยใบแรกคุณเป็นไพ่ Empress นะ ในช่วงนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์มากเลยอ่ะคุณมีความสมบูรณ์ในตัวเอง มีอะไรดีๆที่มันดึงดูดผู้อื่น แล้วก็สิ่งดีๆที่จะหยิบยื่นให้กับผู้อื่นด้วยนะ แล้วก็ตามด้วยไพ่สามไม้เท้า มันจะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณไปพบเจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายในจุดนี้อ่ะรวมไปถึงอาจจะมีคนอื่นเนี่ยที่เข้ามาลุมล้อมเข้าหาตัวคุณนะ มันเป็นช่วงเวลาของการที่พบเจอกับผู้คนนะครับเนี่ย แล้วไพ่สถานการณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นไพ่ห้าถ้วยอ่ะ คือเขาก็มีความรู้สึกดีๆ เขามีความรักชอบในตัวคุณนะ แต่ว่ามันมีความเศร้าเสียใจเกิดขึ้นมาในตัวเขาด้วยอ่ะ เพราะว่าเขาอ่ะพยายามเดินหน้าทุ่มเทเข้าหาตัวคุณอยู่นะไพ่อัศวินไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่าเขามีความพยายามเต็มที่อย่างจริงจังมากเลยนะ ที่จะเดินหน้าทำความรักกับคุณนะ แต่ว่าคุณเนี่ยน่าจะมีคนเข้ามาหาคุณตรงจุดนี้ค่อนข้างเยอะนะ มันเลยอาจจะทำให้ความรักของเขาเนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จเด่นชัดอย่างที่เขาต้องการนะ แล้วสถานการณ์ของคุณตรงนี้ก็เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะ มันเป็นช่วงเวลาของการที่ต้องตั้งรับอะคุณต้องพบเจอกับผู้คนที่เข้าหาตัวคุณเยอะแยะในช่วงนี้นะ แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการที่คุณเนี่ยต้องคอยแบ่งรับแบ่งสู้ คอยรักษาระยะห่างรักษาท่าทีบางอย่างกับผู้คนเหล่านั้นเอาไว้อะแล้วก็เป็นไพ่สิบเหรียญ มันคือการที่มีสิ่งดีๆที่สมบูรณ์ในตัวเองอะและพร้อมที่จะหยิบยื่นช่วยเหลือกับผู้อื่นนะคุณอาจจะมีหน้าที่บางอย่างที่คุณต้องทำแล้วก็ช่วยเหลือให้กับคนอื่น เป็นสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบตรงจุดนั้นนะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณอาจจะยังอยากที่จะรักษาน้ำใจกับคนอื่นเอาไว้อะไม่อยากให้มีใครเนี่ยรู้สึกเสียใจหรือว่ามีใครที่มันโดดเด่นไปกว่าคนอื่นนะปัญหาของคุณตอนนี้นะเป็นไพ่ The Star บางทีช่วงนี้คุณอาจจะยังติดอยู่กับการใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวนะมีความสุขด้วยตัวคนเดียวไม่ค่อยอยากจะปล่อยให้ใครเนี่ยเข้ามาอยู่เคียงข้างตัวคุณสักเท่าไหร่อะ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งดาบคุณจะตัดสินใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอย่างเด็ดขาดชัดเจนมากเลยนะมันเป็นการเลือกตัดปัญหาทางความรักทิ้งออกจากหัวมากกว่าไม่อยากที่จะวุ่นวายปวดหัวกับปัญหาต่างๆทางความรักนะ แล้วบทสรุปเนี่ยก็เป็นไพ่สองเหรียญมันเป็นช่วงของการที่ต้องพยายามประคับประคองรักษาสิ่งต่างๆทางความรักที่มันเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตค่อนข้างเยอะคุณต้องแฮนเดิลกับตรงจุดนี้เอาไว้ให้ดีๆในช่วงนี้นะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ Hanged Man เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ใดๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่สามารถเดินหน้าตัดสินใจได้อย่างเต็มที่ในตรงนี้ว่าจะเลือกที่ใครอ่ะตอนนี้คุณก็ยังไม่เห็นหนทางที่ชัดเจนในช่วงนี้นะต้องแขวนตัวเองรักษาสถานะตัวเองตรงจุดนี้เอาไว้ก่อนนะ เจ้าชะตาคนวันอังคารบางท่านที่มาดูเนี่ยก็อาจจะคิดว่าโอ้โหช่วงนี้เรามีเสน่ห์มากมายขนาดนั้นเชียวเหรอซึ่งก็คงต้องบอกว่ามันเป็นการเปิดไพ่ดูแบบภาพรวมนะซึ่งเจ้าชะตาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นหากคนวันอังคารคนอื่นที่ไม่มีอะไรแบบนี้เข้ามาก็ต้องหันมาพิจารณามองดูตัวเองนะครับว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่สิ่งที่คุณทำและแสดงออกเหล่านั้นเนี่ยมันมีอะไรที่มันดึงดูดให้ผู้คนพบเจอและมีความสุขกับคุณหรือเปล่านะ อืม ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า อีกฝ่ายเนี่ยคนในใจของคุณอ่ะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ย ใบแรกเป็นไพ่หกเหรียญนะ คือเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีโอบอ้อมอารีแล้วก็พร้อมจะให้และช่วยเหลือกับผู้อื่นอยู่เสมอ อืมแล้วก็ตามด้วยไพ่ Justice มันเป็นไพ่ของการ balance ความยุติธรรมไม่โอนเอียงนะเขาก็เห็นว่าตัวคุณเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะทุกคนเนี่ยเหมือนกับจะดูเท่ากันไปหมดเลยอะ แล้วก็เป็นไพ่สามไม้เท้าเขามองว่าคุณเนี่ยน่าจะยังมีเป้าหมายมีอนาคตที่ดีมีอะไรที่อยากจะเดินหน้าต่อไปในชีวิตข้างหน้าอยู่นะเขาก็มองตรงจุดนี้ได้ว่าคุณยังไปได้อีกอะ แล้วก็ตามด้วยไพ่สี่เหรียญตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาระยะห่างเก็บเนื้อเก็บตัวซึ่งน่าจะเป็นที่ตัวคุณนะเขามองว่าคุณเนี่ยยังไม่เปิดรับกับใครเข้ามาในใจง่ายๆในช่วงนี้นะ แล้วก็ถ้าหากมองย้อนกลับไปที่หากเป็นในความคิดในมุมมองของเขาเองเนี่ยก็คือไพ่หกเหรียญอะตัวเขาอ่ะก็พยายามเดินหน้ามาทุ่มเทมอบสิ่งดีๆความรักให้กับคุณอยู่นะ แล้วก็ไพ่ Justice เนี่ยเขาเองก็คาดหวังอะว่าสิ่งที่เขาพยายามทุ่มเททำกับคุณไปอ่ะเขาต้องการให้มันมีอะไรดีๆย้อนกลับไปสู่ตัวเขาอย่างยุติธรรมแต่เนี่ยอย่างที่เห็นนะว่าคุณก็คงไม่สามารถเดินหน้ากับใครได้อย่างเต็มที่ไงเขาก็เลยผิดหวังเสียใจกับความมุ่งหวังตรงนี้ของเขาไปอ่ะไพ่สามไม้เท้าอ่ะเขาก็ยังเฝ้าหวังถึงอนาคตที่ดีอยากจะเดินหน้าความรักกับคุณในอนาคตอยู่นะ แล้วก็เป็นไพ่สี่เหรียญ รักมากหลงมากจนถึงขั้นอยากจะเก็บรักษาครอบครองคุณเอาไว้เลย นี่คือในความคิดของเขานะครับจากหน้าไพ่ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ก็มาพูดถึงการที่คุณเนี่ยแสดงออกแล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆออกไปนะทำแต่เรื่องดีๆเชิงบวกอะ คนที่เข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายในช่วงนี้คุณอาจจะพบว่ามันยังไม่มีคนที่ถูกใจที่ดีพอกับตัวคุณในจุดนี้อะแต่คุณก็ไม่ควรทำท่าทางหรือทำอะไรไม่ดีให้กับคนอื่นนะ ทำสิ่งดีๆออกไปดีกว่า หรือหากว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะมีคู่อยู่แล้วอ่ะแล้วมีคนอื่นมากมายเข้ามาหาตัวคุณห้อมล้อมตัวคุณเนี่ยถึงแม้ว่าคู่ของคุณเขาจะไม่ชอบอ่ะแต่คุณก็ไม่ควรที่จะทำสิ่งไม่ดีเพื่อขับไล่เขาออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องสูญเสีย connection แล้วก็มิตรภาพบางอย่าง ก็ต้องระวังการแสดงออกตรงจุดนี้ให้ดีนะโอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยก็มีแต่ไพ่ไม้เท้าโผล่มาเพียบเลยนะแล้วก็มีไพ่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยอ่ะ ตอนนี้ไพ่เด็กไม้เท้าอ่ะตัวคุณน่าจะมองแต่เรื่องการงานเป็นเป้าหมายในใจนะที่อยากจะเดินหน้าทุ่มเทกับมันเนี่ยแล้วก็เป็นไพ่ Chariot อ่ะมันจะมีการต้องเดินทางไปทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วถ้าหากว่ามันจะมีความรักเข้ามาในช่วงนี้นะก็อาจจะมาในวงงานของคุณเนี่ยแหละแต่ว่าคุณก็ต้องพยายามควบคุมรักษาสถานการณ์เอาไว้อ่ะยังไม่สามารถปล่อยตัวปล่อยใจกับความรักครั้งนี้ได้นะแล้วก็ตามมาด้วยไพ่หกไม้เท้าการเดินหน้าใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะเป็นไปอย่างเรื่อยๆชิวๆคุณยังคงใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะพบเจอผู้คนรักษาสิ่งดีๆต่างๆกับผู้คนเหล่านั้นเอาไว้ได้อะ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันจะมีแนวโน้มสูงของการได้เดินทางไปพบเจอกับคนใหม่ๆคนที่น่าสนใจตรงจุดนี้นะแต่ว่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการต้องให้ความสำคัญในเรื่องงานเอาไว้ก่อนเช่นกันนะตอนนี้ก็เป็นการแนะนำว่าให้คุณเดินหน้าอย่างสบายๆเรื่อยๆก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปทุ่มเทกับอะไรที่มันมากเกินไปทางด้านความรักนะ รักษาสิ่งดีๆในใจเอาไว้ประคองความสัมพันธ์นะ เมื่อเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยพอจังหวะมันเหมาะสมอะความรักมันก็อาจจะเบ่งบานให้คุณได้เห็นจังหวะที่จะเดินหน้ากับมันอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าคนในใจของคุณอ่ะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่ Magician นะ มันจะมีการมาเริ่มต้นเดินหน้าทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะอาจจะเป็นความรู้สึกดีๆที่เริ่มเกิดขึ้นในใจของพวกคุณก็ได้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องการได้มาพูดคุยติดต่อทำอะไรร่วมกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยไพ่สองไม้เท้าเขาก็เห็นถึงเป้าหมายเห็นถึงอนาคตดีๆที่จะสานสัมพันธ์ทางความรักตรงนี้กันต่อไปอ่ะสามารถเดินหน้าใช้ชีวิตกับคุณได้อย่างมีความสุขในตรงจุดนี้นะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ราชินีถ้วยอ่ะเขาก็มีความคิดที่ลึกซึ้ง เข้าใจกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะ รวมไปถึงความรู้สึกดีๆความรักต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะยังเก็บข่มเอาไว้ในใจอ่ะยังไม่เปิดเผยออกมามากมายอ่ะแล้วก็ตามด้วยไพ่ Chariot มันเป็นจังหวะของการที่ต้องควบคุมรักษาสถานะบางอย่างเอาไว้อ่ะความรักความสัมพันธ์ใดๆที่มีในใจอ่ะมันคงจะไม่สามารถปลดปล่อยให้มันชัดเจนออกมาได้ในช่วงนี้นะครับต้องควบคุมมันเอาไว้ก่อนนะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Oracle จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงสิ่งดีๆแนวทางดีๆในชีวิตอ่ะมันจะเดินหน้าเข้าหาตัวคุณในตอนที่คุณหลับฝันนะ บ่งบอกว่าเรื่องราวความรักต่างๆของคุณเนี่ยมันจะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีได้ก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยปล่อยวางพักตัวพักใจกับสิ่งต่างๆอ่ะไม่ไปเคร่งเครียดหรือว่ามุ่งเน้นเฝ้ามองจับจ้องกับมันมากเกินไปอ่ะหากใจเราไปหมกมุ่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่มีความพร้อมในการคิดหาหนทางในชีวิตอ่ะเนี่ยทำใจสบายๆพักตัวพักใจมองเรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องง่ายๆชิวๆแล้วมีความสุขเอาไว้อ่ะแล้วเรื่องราวต่างๆทางความรักเนี่ยมันก็จะดำเนินไปบนเส้นทางครรลองของมันที่มันควรจะเป็นนะครับ อืม ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างนะ อืมหน้าไพ่คนมีคู่เนี่ยก็อาจจะดูมีอะไรมาเติมเติมในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะใบแรกก็เป็นไพ่ห้าดาบนะมันเป็นการรู้สึกผิดหวังเสียใจแล้วก็อยากที่จะยอมแพ้กับเรื่องราวความรักในตรงจุดนี้อ่ะ ไม่อยากที่จะต่อสู้เดินหน้าฟันฝ่าแก้ไขอะไรแล้วอ่ะแล้วก็เป็นไพ่หกดาบอ่ะเนี่ยเป็นไพ่ของการถอยหนีถอยจากตรงนั้นเลยนะ ออกจากสิ่งที่ไม่ดีที่เคยมีกันมาเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีในอนาคตที่ทำให้ตัวเองมีความสุขมากกว่า แล้วก็เป็นไพ่เดทมันเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะหลายอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไปนะไปสู่จุดใหม่ๆอาจจะมีมุมมองใหม่ๆในชีวิตที่จะเดินหน้าทางด้านความรักกันก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็เป็นไพ่ Hermit ตอนนี้มันก็จะเด่นในเรื่องการมาอยู่ตัวคนเดียวอ่ะแยกแยกกันมาอยู่แล้วก็ใช้ช่วงเวลาเนี้ยมาพิจารณาคิดถึงหนทางเส้นทางความรักว่าจะเอายังไงกับมันต่อไปดีนะรวมไปถึงคิดทบทวนนะว่าที่ผ่านมาเคยทำอะไรที่มันไม่ดีทางด้านความรักไว้หรือเปล่า ซึ่งถ้าหากว่าคุณมีความมุ่งมั่นที่จะรักษาความรักเอาไว้ได้นะไพ่เดทมันก็มีแนวโน้มดีๆนะว่าคุณจะสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งไม่ดีเรื่องราวเก่าๆที่คุณผิดพลาดมาเนี่ยทำให้ความรักมันกลับมาดีขึ้นได้นะเป็นการจบเรื่องราวแย่ๆแล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆของความรักที่ดีขึ้นนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่สองดาบนะตัวเขาเริ่มที่จะลังเลในหนทางชีวิตทางความรักอะสิ่งที่เคยดำเนินมาเขาเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีในชีวิตนะเริ่มลังเลแล้วอะว่าจะทำอย่างนี้ต่อไปดีหรือเปล่า แล้วก็ตามด้วยไพ่สามเหรียญเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการได้ติดต่อพบเจอกับผู้คนมากมายในช่วงนี้นะอาจจะเป็นที่ตัวเขาเองหรือเขามองคุณก็ได้นะว่าตอนนี้เป็นการใช้ชีวิตพบเจอกับคนอื่นมากเกินไปอะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ห้าไม้เท้าอ่ะมันจะเป็นความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันระหว่างคุณกับคู่อ่ะที่ไม่ค่อยพอใจในสถานการณ์ตรงจุดนี้อ่ะคุณต้องพยายามหันมาพูดคุยหาจุดที่ลงตัวในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้สักนิดหนึ่งนะครับเนี่ย แล้วก็ตามด้วยไพ่สองเหรียญเนี่ยมันจะมีอะไรที่ยุ่งยุ่งวุ่นวายในชีวิตที่ต้องไปพบเจอควบคุมแก้ไขจัดการกับมันค่อนข้างเยอะนะ บางทีอาจจะเป็นภาระหน้าที่บางอย่างที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงกับมันได้อะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยก็ขอให้อย่าละทิ้งมันนะควรจะดูแลรักษาสิ่งต่างๆทางด้านความรักแล้วก็หน้าที่ต่างๆเนี่ยให้มันเดินหน้าพาไปได้ด้วยดีทั้งคู่นะ เราจะปล่อยวางเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปไม่ได้ในชีวิตอะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าเขาจะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการกำจัดอุปสรรคขัดขวางในชีวิตนะ ตรงเนี้ยบางทีปัญหาต่างๆนะมันอาจจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยยึดมั่นในบางอย่างอะไรมากเกินไป ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันก็ไม่น่าจะใช่สิ่งที่แก้ไขยากเกินไปนะหากคุณปล่อยวางในบางอย่างออกไปบ้างนำปัญหาอุปสรรคที่เป็นเงื่อนไขบางอย่างที่คุณสร้างขึ้นมาเองเนี่ยออกไปจากใจนะแล้วก็หันมาดูแลใส่ใจกับตัวคู่ของคุณนะแก้ปัญหาในจุดนั้นซะทีนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันก็น่าจะพบเจอกับทางออกที่ดีพบทางแก้ไขที่มีความสุขกันได้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ